สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ทักทายกันแล้วออกจากป่ามาแล้วค่ะเนาะบ่ได้พ้อหน้าพ้อตากัน หลายมื้อหลายเว็นแล้วค่ะ ก็มีเรื่องหลายเรื่องที่เนาะค่ะเนาะที่ บางเทื่อมันเฮ็ดให้ จิตใจเรามันบ่พร้อมที่จะ เฮ็ดอิหยังนะคะ แต่บัดนี้ก็ พ่อใหญ่พาไปนะคะ เห็นเมียบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะงานก็บ่ได้เฮ็ด นะคะ อยู่บ้านซื่อๆก็ย้านเมียเหงาเมียหยังซี้ค่ะ ก็เลยชวนเมียเข้าป่าเลาบ่ได้ไปหยังนะคะเลาก็อยากออกไปแบบ ออกไปสูดอากาศเลาแหน่จั่งซี้นะคะเนาะ พี่น้องก็หลายคนก็ถามเข้ามาอยู่ค่ะว่าพ่อใหญ่เป็นจั่งใด ก็ถามด้วยความเป็นห่วงเนาะ พ่อใหญ่ก็ ออกจากโรงพยาบาลโดนแล้วล่ะค่ะ มารักษาตัวก็ ไปนอนโรงพยาบาลประมาณชั่วอาทิตย์กว่าๆเนาะ แต่ก็ขอออกมาบัดทีนี้พออาการเริ่มดีขึ้นเริ่มเว้าได้แหน่เนาะ ก็ ขอหมอออกมา หมอเพิ่นก็ให้ออกค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ ให้นางพยาบาลอยู่แถวบ้านนี่ล่ะมาทำความสะอาดแผลให้อย่ามันติดชงติดเชื้อจั่งซี้นะคะ เออ บางวันก็ หมอนัดไปตรวจ ตรวจ แผลล่ะค่ะ ที่ตรงจุดที่มันสำคัญเนาะจะเป็นแขนนะคะเนาะ พ่อใหญ่ว่าเออเริ่มแผลเริ่มดีแล้วแขนเนาะค่ะ ตรงใต้ฐานใต้คางนี่เลาก็ เขาเจ้าเอาไหมเย็บออกแล้วเนาะค่ะ แต่ก็ยังบ่ได้บ่ได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะ เพราะว่า อั่น เหลือใส่ ตัวถาดตัวครอบอีกเนาะค่ะ แบบสามารถเป็นสิเคี้ยวอาหารได้นะคะ เป็นฟันเป็นฐานฟันปลอมอะนะคะ นี่เจ้าส่งสั่งไปโดนแล้วล่ะ พอได้มาอยู่ แต่ว่าหมอเพิ่นก็สินัดไป ฉายแสงล่ะค่ะ ก่อนสิ สิวางตัวนั้น วางฐานตัวนั้นใส่อีกเนาะ ไปฉายแสง เพราะเขาเจ้าฉายแสงไปแล้วรอบหนึ่งค่ะ รอบก่อนจะผ่าตัดน่ะ แล้วคราวนี้สิละสิฉายแสงรอบที่สอง ก่อนจะเอาฐานนั้นใส่ว่าซั้นว่า แต่รอบหน้าก็ถ้าแม่นผ่าตัดก็จะบ่ได้ผ่าตัดใหญ่ปานใดค่ะ ก็คงจะเป็นหลังปีใหม่นะคะ หลังคริสต์มาสพู้นล่ะ หมอว่า ให้เลาได้พักฟื้นพักตัวก่อนจั่งซี้ค่ะ อื้อ ปานนี้เบิ่งแหน่ ยังมีนางทาสอยู่ค่ะ ต้องผ่าเดะ เพราะว่าตีเก็บไว้กินเองนะคะ ที่สิผ่าเนาะ เผื่อบางทีมันมีแมงมีหยังเข้าไปข้างในจั่งซี้ค่ะ นึกว่าสิบ่ได้เก็บเห็ดให้เบิ่งล่ะจ้ะ เห็ดก็พร้อมจะออก น้อยน้อยตะเมาะตะแมะอยู่ หืออะไรลูก ว่าเด้ กดเลิกเรียนมาแล้วแล้วแต่มันหลุดเดี๋ยวพ่อไปรับจ้ะ นั่นล่ะค่ะก็ อาการตอนนี้ก็ บ่น่าเป็นห่วงแล้วเนาะค่ะก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆอยู่ เนาะตีก็ สบายใจไปเปาะหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ก็ ทางบ้านก็กำลังมีงานศพกันอยู่เนาะตีก็ ซอยเพิ่นเท่าที่ซอยได้นะคะซอยงานเพิ่นเนาะ ญาติกันนะคะเป็น เป็นลูกของป้านะคะ เป็นลูกของป้าเพิ่นก็คือกันค่ะวูบ แบบว่าตอนแรกเลาไข้นะ ก็วูบแล้วก็ หมดสติน่ะค่ะ หมดสติไป บัดนี้ ลูกก็ พาไปแบบเลาเวียนหัวนะ ก็ลูกก็พาเขาไปนอนไปพักผ่อนก็คิดว่าเออเดี๋ยวถึงเวลาสิเอิ้นเลามากินข้าว ไปพอแต่ไปแล้วก็ เลาบ่มีสติแล้วนะคะก็ ส่งโรงบาลแต่ก็ฟื้นมาได้ปั๊มหัวใจมาได้ แป๊บหนึ่งแล้วก็ อันนี้ไปอีกหมดสติไปอีกก็ทีนี้เขาเจ้าก็เลย วางท่อวางหยังวางสายช่วยฮอด เจาะคงเจาะคอเนาะ บัดนี้เลาก็ บ่ฟื้นเลยค่ะ ไปอยู่โรงบาลบ่บ่ถึงอาทิตย์มั้ง ก็ไปเลยอายุก็ประมาณห้าสิบกว่าๆนี่ล่ะค่ะบ่ได้ถึงหกสิบดอก นะคะคนมันสิอันนี้มันก็บ่ยากเนาะจ้ะเนาะ ตีก็โอ๊ยตีว่า ก็เลยบ่มีกะจิตกะใจไปเฮ็ดหยังค่ะช่วง เอฟ ซี อั่นคอมเมนต์มาอ่านอยู่ค่ะแต่บ่ได้ตอบเนาะ บ่ได้ตอบ เห็นอยู่จ้ะแต่ก็ขอโทษพี่น้องหลายๆเนาะ ตีก็ขอบคุณพี่น้องนะคะขอบคุณหลายๆนะคะที่ถามไถ่กันเข้ามาเนาะค่ะถามอาการพ่อใหญ่เป็นจั่งใดแหน่เนาะค่ะเนาะมาออกมาเว้าให้ฟังแหน่เด้อจั่งซี้ค่ะตีก็ พอดีว่าก่อนหน้านี้ก็บ่ได้ออกมาเว้าสู่พี่น้องเราฟังเนาะเพราะว่า อั่น ก็ยากนำแหน่ค่ะแล้วก็มีเรื่องให้คิดนู่นนี่นั่นนำแหน่ก็เลยบ่บ่ได้มีแบบ บ่อยากออกมาเฮ็ดคลิปนะคะช่วงนั้นเนาะ ก็ต้องดูแลพ่อใหญ่นำเพราะว่าเลาไปอยู่โรงบาลอาทิตย์หนึ่งนะคะกลับมาก็ทุกอย่างก็ยังแบบว่า ยังบ่ได้เข้าที่ทุกอย่างก็ยังใหม่อยู่คล้ายๆว่าแขนก็ยังบวมอยู่อันหน้าก็ยังบวมเป่งอยู่จั่งซี้ค่ะบัดนี้ก็ เอ่อนางพยาบาลเขาจะมาทำความสะอาดแผลนะคะเช็ดแผลให้ทุกทุกมื้อเนาะเราก็นั่นล่ะดูแลพ่อใหญ่ไปนำนะคะแล้วก็ อาบน้ำอาบท่าเพราะว่ามันแผลนะคะมันโดนน้ำบ่ได้เลยนะคะมือนะคะเขาเขาผ่าเนาะจนฮอดเส้นเอ็นเลยเด้อค่ะยาวมาฮอดพี้เนาะ นี่ค่ะเนาะเย็บมาฮอดพี้ แล้วก็ เอ่อ เขาก็ดูดเอาไขมันหน้าท้องนะคะ เจาะเอาไขมันหน้าท้องเนาะ เอามาเติมส่วนที่มันที่เขาตัดออกไปนะคะ เนื้อที่เขาตัดออกไปน่ะ เอามาสิเติมให้มันเต็มจั่งซี้ค่ะ เนาะ แล้วก็ตา ตาก็บวม ทำอะไรเรานอนจั่งซี้ก็ตาก็บวม หมอ นี่เขาเจ้าก็เย็บจากนี่มาฮอดนี่ คอก็เจาะ แต่ว่าคอที่เจาะนี่เขาเจ้าบ่ได้เย็บปิดนะคะ ถ้าเจ้าติดพลาสเตอร์ แล้วก็เดี๋ยวมันจะแผลนะคะ มันจะปิดเองเนาะ ยามยามยามเราองเราไอยามเราหยังซี้ ยามเราเว้าจั่งซี้ลมก็สิออกจากช่องคอนี่เนาะ นะคะก็พยายามกับตีก็พยายามเบิ่งเลาบ่บ่ให้มีมีอาการติดเชื้อเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันติดเชื้อมันหยังมันสิ มันสิเป็นเรื่องใหญ่เนาะก็พยายามเบิ่งเลานะคะก็บ่ได้ออกมาเฮ็ดคลิปเนาะ ก็เลยหายหน้าไปสักพักหนึ่งนะคะ มันตอนนี้เลาดีขึ้นแล้วเนาะ เลาไปหน้าเลาเริ่มยุบลงแล้วจั่งซี้ค่ะ เริ่มยุบเริ่มหยังแล้วจั่งซี้ก็ เลาไปได้มาได้จั่งซี้ก็หายห่วงแหน่เนาะ มื้อนี้ก็จั่งใดบุ คิดจั่งใดบุ ชวนเมียเข้าป่า ที่จริงน่ะตีกับป้าก้อยน่ะชวนกันไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะว่า เออ ถ้าเกิดว่าพ่อใหญ่อันนั้น ลองถามเลาอยากอยากเข้าป่าไปเก็บเห็ด ตีว่าบัดทีนี้เลา ก็บ่ได้เว้ากับเลาเดะค่ะ ก็คิดว่าเออเดี๋ยวสวยๆก่อนจั่งซี้ค่อยสิเว้าเนาะ เพราะว่าต้องมาเช้ามันยังเช้าอยู่ บัดนี้เลานั่งอยู่ คอมเอาไปเอามาถามว่าเธออยากไปเก็บเห็ดบ่จั่งซี้ อ๋อ ตีว่าไป แต่เธอไปส่งฉันก็ไป ก็เลยโทรหาป้าก้อยเลาก็บ่รับ บัดนี้เลาโทรกลับมาเลาบอกว่าเลานอนซั้นน่ะ ว่ามันยังเช้าอยู่เนาะ ปกติเลา ก็แปลกใจอยู่ว่ามื้อนี้เลาคือนอน เพราะปกติเลาตื่นแต่เช้า เลาปวดหัวเลาว่า นั่นล่ะ ก็เลยตีก็เลยเข้าป่าคนเดียว แต่พ่อใหญ่ก็ไปนั่งท่า ไปนั่งรออยู่ค่ะ รอ เพราะเขาบ่โดนเนาะ แล้วเขาไปเบิ่งป่าที่ว่า อั่น เคยไปก่อนหน้านี้แล้วมัน มันโดนตัดนำนะคะ ก็เลยไปหาป่าใหม่นำเนาะ ตระเวนหาเบิ่ง พอดีไปป่าที่สอง ไปป่าที่สองค่อย ไปเจอเห็ดดำเนาะ แต่ก็ยังหลายอยู่ค่ะ แต่ว่าตีก็ บ่ได้อันนั้นปานใด บ่ได้ย่างขึ้นสูงปานใด ห่วงพ่อใหญ่นำ ย้านเลาแบบ ท่าโดนจั่งซี้ค่ะ น่าจะมื้อนี้กลับมา อัปเดตพ่อใหญ่ให้ฟังจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เพราะทุกคนก็ยังเป็นห่วงเลาอยู่นะคะ ตีก็ สำหรับตีก็เออ เห็นเลาได้ดูดูแลเลาอยู่ใกล้ใกล้เลาก็ก็ดีขึ้นแหน่เนาะ ก็เราก็ มันใกล้หูใกล้ตาเราเนาะค่ะ มันก็บ่ได้กังวลปานใด มื้อสองมื้อที่เลารักษาตัวอยู่โรงบาลน่ะ โอ๊ย คุยกันบ่ได้เนาะ มันแฮ่งทรมานจิตใจบัดทีนี้ คือถ้าเป็นบ้านเราเราก็ยังได้ไปเยี่ยมไปหยังซี้เนาะ อืม อยู่หั้นก็คือว่าล่ะค่ะ มีมีญาติเลาไปเยี่ยมมื้อเลาสิออกนั่นน่ะค่ะ มื้อหนึ่งก่อนเลาสิออกมื้อหนึ่งเนาะ มื้อที่ว่ากินเริ่มกินกาฟงกาแฟได้นะคะ อยากกินกาแฟ กินกาแฟโรงบาลบ่แซ่บว่าซั้นน่ะ ให้ให้ญาติเลาซื้อไปไปให้ แล้วก็บ่อยากอยู่เดะบัดนี้ค่ะ เริ่มกินข้าวกินหยังได้ เริ่มกินอันนี้ได้ ก็บ่อยากอยู่ก็อยากออก ก็ขอหมอออกมาที่จริงหมอเขาบ่อยากให้ออกมาดอกค่ะ หมอเขาตั้งอันนั้นไว้ เขาอาจจะให้อยู่เลา ให้เลาอยู่ประมาณสักสี่ห้า ห้าหกอาทิตย์พู้นน่ะ เขาตั้งแบบว่า อั่น แพลนไว้ประมาณนั้นเนาะ ว่าเลาฟื้นตัวดีจั่งซี้ เขาจะอยู่โรงบาลประมาณห้าหกอาทิตย์ ที่ไหนได้อาทิตย์ อาทิตย์สองอาทิตย์ยังบ่ถึงค่ะ อาทิตย์กว่าๆนะคะ นิดๆเนาะ สิบมื้อประมาณสิบมื้อล่ะจ้ะ ก็อยากออกมาแล้วเนาะ ออกมาก็หิ้วแผลมานำล่ะจ้ะ ก็มารักษาเอาอยู่บ้านเนาะ นะคะ แต่ว่าตีก็โล่งใจอย่างหนึ่งคือเราได้เห็นเลาเนาะ ได้ดูแลเลาจั่งซี้ค่ะ แต่อยู่พู้นมันก็บ่ได้เห็นบ่ได้อิหยังซี้ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้องรอเวลาให้เลาโทรมาจั่งซี้ค่ะ มันทรมานจิตใจผู้อยู่เนาะ ผู้อยู่ไกลค่ะ สิไปเยี่ยมคือบ้านเราไกลไกลก็บ่ได้ เพราะมันอยู่ในตัวเมืองพู้นค่ะ แต่ว่า อั่น ก็มีหมู่อยู่ค่ะ ถ้าเพิ่นเราสิไปไสมาไสเพิ่นก็ขับรถให้ได้อยู่จั่งซี้ แต่ว่าเราบ่ บ่อันนั้นเราเกรงใจเพิ่นเนาะ แต่พ่อใหญ่เลาดื้อค่ะ เลา เลาเจ็บนิดนิดหน่อยหน่อยเลาบ่อันนี้นะคะ เลา อั่น ตื่นขึ้นมา รักษาได้ประมาณมื้อที่สามมื้อที่สี่มั้ง ตื่นขึ้นมานั่งเจ้าคออยู่ หมอเขาก็ว่า อ้าว เธอคือแต่นั้น แต่นั้นลุกขึ้นมาเร็วแท้จั่งซี้ นั่งเจ้าคอเริ่มอยากเว้าอยากหยังแล้วเดะ อืม มื้อที่ห้ามื้อที่หกก็เริ่มลุกขึ้นแล้ว ถอดอันนี้ พอเขาถอดสายน้ำเกลือออกให้ก็ลุกขึ้นย่างไปหั้นมานี่แล้ว นั่นล่ะค่ะ เลาดื้อค่ะพ่อใหญ่ เลาบ่สำออยนะ คล้ายคล้ายว่าอันใดที่เลาพอไปได้เฮ็ดได้เลาสิเฮ็ดเอง เลาสิบ่ บัดมื้อนั้นที่โดนด่าเนาะ มื้อนั้นกลับมาฮอดบ้านก็บ่ได้โดนด่าดอก คล้ายคล้ายว่าเลาก็บ่อยากให้เรา บ่อยากให้เจ้าของรู้สึกว่าเจ้าของเป็นผู้ป่วยจั่งซี้นะ เพราะยามใส่เสื้อผงเสื้อผ้าแขนมันข้างหนึ่งมัน มันติดนะคะ คล้ายคล้ายว่าเขาเจ้า อั่น ใส่ปลอกไว้เนาะ ยามใส่ส้งเสื้อผ้าน่ะค่ะ มันต้องแบบช่วย ช่วยเลาดันน่ะค่ะ มันสิเสียดสีย้านมันจะเจ็บจั่งซี้เนาะ เราก็สะ ช่วยใส่ช่วยหยังจั่งซี้ ยามเลาสิไปหั้นมานี่เราก็ช่วยใส่เสื้อแขนยาวให้ เพิ่นก็เลยว่า อั่น เธออย่ามาช่วยฉันปานฉันเป็นคนป่วยหลายเพิ่นว่า เอ้า หนูก็ตีเลยคิดว่า เอ้า เธอบ่ได้ป่วยบ่ <laughs> ก็คิด แบบคล้ายๆว่าเราบ่อยากบ่อยากให้ถ้ามันเราอันไหนที่เราช่วยเจ้าของได้นะคะเราสิช่วยอันไหนที่เราช่วยบ่ได้อีหลีเราจึงจะขอความช่วยเหลือจากเราคือจั่งอาบน้ำจั่งซี้ค่ะ เพราะว่ามันต้องเราต้องยกแขนจั่งซี้เนาะมันเราก็ต้องอาบน้ำอิหยังจั่งซี้ค่ะอันนั้นเราขอความช่วยเหลือแต่ว่าอั่นเรื่อง เรื่องเสื้อผ้าจั่งซี้นะ เพิ่นก็บ่อยากเพิ่นบ่อยากเฮ็ดคล้ายๆว่าเลาบ่อยากเป็นภาระให้เราอิหยังจั่งซี้มากมายจั่งซี้เนาะแล้วเราเฮ็ดได้เราก็อยากเฮ็ดจั่งซี้ยามเราไปช่วยเลาเราก็หวังดีเนาะย้านเลาโดนย้านโดนแผลโดนหยังย้านมันเจ็บนะคะแผลก็มีแขนมีคอมีคางมีหน้ามีหูอิหยังจั่งซี้เนาะเพราะมันเย็บมาจั่งซี้ อืม เพิ่นก็เลยว่าติว่าอย่ามาเฮ็ดฉันคือฉันเป็นคนป่วยหลายติก็หัวเราะคิดในใจโอ๊ยคิดว่าเจ้าของสิบ่ป่วยรึใดบุเนาะว่าคิดว่าเจ้าของเป็นคนปกติรึใดบุ นั่นล่ะ เราบ่อยากให้บ่อยากให้เฮ็ด เฮ็ดเลาคือจั่งเลาเป็นคนอ่อนแอจั่งซี้นะคะเลาบ่มักเนาะ ไปค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ยาวเติบแล้วค่ะก็ ตอนนี้ก็ยิ้มได้แน่แล้วเนาะก็ออกมาพอได้เข้าป่าก็ร่าเริงขึ้นมาทันทีจ้ะ อ๋อพ่อใหญ่ไปรับลูกแล้วไปเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ลาไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย